ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย เจี๊ยบแม่ของเจี๊ยบไม่ใช่แม่
อ๋อ อ๋อ
คุณผู้ชมที่คุณผู้ชม
ผม
อ๋อ
จำได้นะครับ
เออ
นี่คุณกบเนี่ยหรือพี่กบเนี่ย
ค่ะ
ครับ
น้องกบแล้วกัน
ค่ะ
น้องน้องน้อง
นะฮะว่าหน้ายังเด็กอยู่เลยนะครับเล่นเป็นแม่ของเจี๊ยบ
น้องสองพันปีอ่ะ ใช่แล้วพี่
ใช่ไหมครับในหนังซึ่งจะค่อนข้างจะเป็นคนที่อะไรนะ ชอบจะว่าลูกหรือว่า
ว่าลูกว่าลูก
ค่ะ อันนั้นเออนี่กี่ปีแล้วอะคะ
อ๋อ
สิบเอ็ดปีค่ะ
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีแล้ว
ไม่เจอกันสิบกว่าปีแล้วนะโตขึ้นเยอะเลยนะ
แล้ว
ใช่แล้วครับเสียงเขายังเหมือนเดิม
เออ
เสียงหวานหวานเนาะ
หน้าพี่ยังสวยเหมือนเดิมจริงพี่อันนี้พูดตรงเลยฮะ
ค่ะ
แล้วแล้วหลังจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน
ขอบคุณค่ะ
หลังจากนั้นมาก็ไม่ค่อยได้เห็นพี่กบนะคะ
พี่กบก็มีผลงานเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่พี่กบโชคดีได้มาทำธุรกิจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ด้าน anti aging กับบริษัท Jeunesse Global ค่ะ
ครับ
ค่ะอ๋อทำธุรกิจส่วน
อืม
ใช่ค่ะ
ตัว
ตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราก็ดังมากๆเลยหลายคนก็พูดถึงค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่แต่จริงๆครีมตัวนี้เป็นเคล็ดลับหน้าเด็กของพี่กบเลยใช่ไหม
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Instantly เอจเลจ นะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทาบริเวณผิวรอบดวงตาใต้ดวงตานะคะ
อืม
ถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ หลายๆคนที่ได้ใช้แล้วก็จะรู้สึกประทับใจแต่มันจะไม่เหมือนกับครีมทารอบดวงตาตาม
ครับ
ค่ะ
ท้องตลาดทั่วไป
ครับ
ค่ะ
ยังไงอะคะ
ยังไงคะ
ยังไงเหรอคะ
ตัวเนี้ยอย่างแจ็คเนี้ยค่ะรอบดวงตาเขาเนี่ยโอ้โห
ผมใต้ตาตายแล้วครับผมอะ
นี่เหี่ยวอย่างกับหัวเข่าเลยอะค่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยช่วยได้ไหมคะต่างจากที่อื่นยังไง
สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรอบดวงตานะคะ มีริ้วรอยเนี่ย
ค่ะ
บางคนอาจจะมีสาเหตุจากการพักผ่อนน้อย หรือว่า
จริง
เป็นคนที่มีถุงใต้ตาใหญ่อย่างแจ็ค
ค่ะ
ครับ
นี่
ใช้เวลานานไหมพี่กว่าจะหายเลยเนี่ย
ไม่เกินสองนาทีนะคะ
อุ๊ย
ฮะไม่เกินฮะ
สองนาที
สองนาทีนะคะ
ฮะ
สองนาที
ดูดิ
ไว้นะคะ
หูฝาดป่ะครับสองนาทีเหรอครับ
จริงเหรอคะ
ประมาณนั้นนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แต่คนส่วนใหญ่ก็จะมีทางเลือกในเรื่องของการทำศัลยกรรม
ค่ะ
อาจจะมีถุงใต้ตาใหญ่ก็ไปทำศัลยกรรมเลยทีเดียวนะคะแต่มันก็จะกลับขึ้นมาอีกอาจจะสามปีห้าปี
ค่ะ
หรือบางคนก็ใช้วิธีการไปฉีดโบท็อกซ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะเห็นผลทันทีนะคะ แต่ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะมีอะจิลิลีน
ค่ะ
ซึ่งเป็นสารที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วมีเปปไทด์นะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ช่วยลบเลือนริ้วรอยบริเวณหน้าผาก แล้วก็ร่องแก้มถุงใต้ตาให้เลือนหายไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้มันค่อยๆจะ
อ๋อนี่
ใช่
ใน
ค่อยๆ
ค่ะใช่
ภาพเนี่ย
เนี่ยเนี่ยพี่ดูดิ
ใช่ค่ะ
คืออธิบายที่ว่าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
อันนี้เหรอคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยพี่กบสำหรับภาพอันนี้ใช่ไหมคะเป็นภาพที่เปิดตัวจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
อันนี้สามสิบสามสิบกว่าวิสามสิบ
นี่เขาจับสองนาทีอยู่ใช่ไหมคะ
สามสิบกว่าวินาทีค่ะ
กว่าวิตอนนี้สามสิบกว่าวิเองนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือด้านซ้ายที่ใช้ผลิตภัณฑ์ไปนะ
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเราเอามือไปแปะหน้าจอทีวีนะคะปิดไว้ข้างนึงเขาจะสาวขึ้น ห้าถึงสิบ ปี
อื
โอ้
เฮ้ย
ม
ดูดีอ่อน
หมายถึงว่าเขาเขาทาแค่ข้างเดียวเหรอครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ไง
เนี่ย
นี่เป็นการเทส
หายไปแล้วเดี๋ยวก่อน
เออว่ะ
ลุกเลย
ทำได้ยังไงอ่ะ
เหมือนเล่นกลนะคะแต่ว่าเป็นความเป็นจริงก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะค่อยๆเข้าไปทำงานชั้นใต้ผิว
มัน มันมีตัวที่ไปกระตุ้นนะครับ
แล้วมันอันตรายไหมอะคะ
มีอะจิลิลีนค่ะตัวนี้
ครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นสารที่สำคัญนะคะจะไปช่วยลดเลือนริ้วรอย
ว้าว
อืม
ว้าว
อุ้ย
เห็นไหมคะ
หายไปแล้ว
ว้าว
มหัศจรรย์มาก
ซ้ายนะสังเกตซ้ายไว้นะเมื่อกี้เนี่ยนะ
เมื่อกี้โอ้ดีมาก
โอ้โห
ใช่
เลยอะหายไปแล้ว
โอ้โห
ถ้าพี่
อะ
ต้องลองแล้ว
กบพูดอย่างเดียวจะไม่เชื่อกันใช่ไหมคะเห็นวิดีโอแล้วอาจจะมั่นใจเลยว่า
อ่ะ
มันใช่
อย่างนี้พวกเราชาวตื่นมาคุยนี่ตื่นเช้าทุกวันถ้าสมมติเช้ามามีใต้ตาก็
จริงพี่
ใช่ค่ะ
ทาได้เหมือนกันเห
สองนาที
ไม่
รอคะ
เท่านั้น
ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วตื่นขึ้นมานะคะ มาทำงานมาทำรายการก็พกมาด้วยให้ช่างแต่งหน้าทาให้นะคะ
เห็นบอกว่าวันนี้แม่เอามาแจกพิธีกรด้วยโอ้
ใช่แล้ว
โอ้เลิศจังเลยอ่ะ
จริงๆเลย
นะคะ
ดูสิ
ผมชอบผมชอบอย่างหนึงคือไม่ต้องอธิบายมาก อันนี้เห็นมีภาพประกอบแล้ว get เลยว่ามันทำงานยังไง
อืม
ใช่
เออ ก็รู้เลยว่าตัวนี้ทาไปปุ๊บเนี่ยถุงใต้ตาหายภายในสองนาที
สองนาทีอ่ะ
ใช่ค่ะเออ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วอย่างนี้เกิดคุณผู้ชมทางบ้านอยากที่จะใช้บ้างอะคะ
อ่า วันนี้นะคะกลุ่มก็มีพิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการนะคะสิบท่านแรก
ค่ะ
แต่ท่านต้องมีถุงใต้ตาเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
เราก็จะทำทรีทเมนต์ให้ฟรีหนึ่งครั้ง แล้วก็จะให้ผลิตภัณฑ์ไปใช้หนึ่งกล่องมีห้าสิบชิ้นนะ
ค่ะ
โอ้
คะ
ครับ
ค่ะ
อ่ามูลค่า สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาทนี่ฟรีเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนมีเป็นซองเหรอคะ
อ๋อ ตอนนี้เป็นซองค่ะเมื่อ
อ๋อเป็นซอง
ใช่ ตอนนี้ก็ซองนึงใช้ได้ประมาณสาม
นี่ซองนี่
เนี่ยเขาบอก
ครั้งเนี่ย
ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นหลอด
ใช้ผลิตภัณฑ์อยู่ประจำตั้งแต่
อ่
ตั้งแต่เป็น
เป็นหลอด
า
หลอด
จนตอนนี้เปลี่ยนเป็นซองอ๋อ
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เออแสดงว่าดีจริง
อืม
ค่ะก็มีการ
นะครับ
แค่เออ
พัฒนามาเรื่อยๆนะคะ ในอเมริกามียอดขายดีมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เจเนสเติบโตถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราขยายไป หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าประเทศแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะโอ
ทั่วโลก
โอ้โห
้ดีจัง
โหเลิศจัง
สุด
เลยอ่ะ
เลย
ยอดเลย
ใช่สองนาทีอ่ะ
พวกเราต้องลองนะ
เราต้องลองนะ
ไม่เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นวิดีโอแล้วแบบ
ค่ะ
ชัดเลยนะชัด
แจ็คอาจจะ
โอ้
เลยนะ
ต้องลองทาคุณแม่ได้ไหมคะไม่ได้
อ่ะ เปลืองค่ะ
เอาเปลืองอ๋อแม่
อ้าวแม่
แล้วอย่างนี้ถ้าถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนจะทำให้ใต้ตาเราเหมือนเด็กลงอย่าง
แม่
เหมือนเหมือนการออกกำลังกาย
นี้ป่ะคะ
ครับ
อะค่ะถ้าสมมุติว่าเราออกกำลังกายมากๆกล้ามเนื้อเราก็แข็งแรงใช่ไหมคะถุงใต้ตาก็เช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราดูแลมันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
คล้ายๆกินข้าวอะค่ะ ถ้าไม่กินมันก็หิว
ค่ะ
ครับ
เราเติมเข้าไปมันก็อิ่ม พออิ่มมันก็สุขภาพดี
ค่ะ
อ่ะอันนี้อันนี้ถ้าเกิดว่าสมมติว่านอนดึกใช่ไหมครับ
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
ค่ะ
ส่วนส่วนใหญ่ถุงใต้ตามจะเกิดขึ้นยังไงนะ
ก็เวลาเรานอนดึกนอนน้อย
นอนดึกนอน
อืม
พักผ่อน
น้อย
ตาบวมอ่ะ
น้อยเริ่มมีอายุมันก็จะเริ่มแบบมีรอย
อ่า
เนี่ย
เหี่ยวย่น
อย่างนี้ตื่นมาตอนเช้าก็ทาปาดปาดทำงานได้เลย
สองนาทีสองนาทีไง
เอาแตะแตะเบาๆเหมือนในวิดีโอนะคะ
ค่ะ
fresh
แตะ
แต่เบาๆ
เลย
แตะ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 
พอปั๊บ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 เบาๆว่าใต้ตามัน
แล้วก็ ทำหน้านิ่งๆไว้ประมาณไม่เกินสองนาทีนะคะแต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 ะนะคะแล้วก็เห็นผลเลย
ครับ ครับ
โอ้โห
นะครับ อ่ะใครที่สนใจสั่งซื้อก็โทรมาได้นะครับที่
ค่ะ